ความเป็นมาของสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า หรือสำนักงานกขคนะครับ เป็นหน่วยงานธุรการของคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า เป็นหน่วยงานอิสระของรัฐ มีฐานะเป็นนิติบุคคล ไม่เป็นส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหากำไร ก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีเลขานุการเป็นผู้บริหารสูงสุดนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า โดยภาพรวมมีอำนาจหน้าที่ในการศึกษา ค้นคว้า วิเคราะห์ วิจัย เกี่ยวกับสินค้า การบริการ และพฤติกรรมในการประกอบธุรกิจ รวมทั้งเสนอแนะแนวทาง และให้ความเห็นในการส่งเสริม พัฒนา และกำกับดูแลกิจการการประกอบธุรกิจ เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาด และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นความเป็นมาและอำนาจหน้าที่ที่พวกเราสรุปกันมาจากเว็บไซต์ของสำนักงานกขคอีกทีหนึ่งนะครับ หากเพื่อนๆสนใจในรายละเอียดต้องการศึกษาเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกขคได้เลยนะครับ โดยพิมพ์ว่า ที ซี ซี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์ประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีทั้งหนังสือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันทางการค้า อันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตกดดูในส่วนของนักศึกษาฝึกงานก็แล้วกันนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีทั้งการรีวิวการฝึกงานของรุ่นพี่จากหลากหลายมหาวิทยาลัยเลยนะครับ ที่เคยมาฝึกงานที่นี่ ถัดไปผมก็ต้องลองกดดูเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ที่เคยได้พูดไว้ตามต้นคลิปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่หลายข้อเลยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลองมากดดูรายละเอียดอื่นๆกันได้นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็ได้รู้จักสำนักงานกขคกันมาบ้างแล้ว งั้นผมขอรีวิวการฝึกงานของพวกเราทั้งสามคนกันเลยนะครับ พวกเราทั้งสามคนก็ได้ฝึกงานในส่วนของฝ่ายวิเคราะห์ หรือชื่อเต็มๆก็คือฝ่ายวิเคราะห์โครงสร้าง และระบบธุรกิจสินค้า ในส่วนของธุรกิจสินค้าก็จะแบ่งเป็นสามฝ่ายด้วยกันนะครับ ก็คือฝ่ายอุปโภค บริโภค และบริการครับ อย่างเช่นผมก็ได้ฝึกในส่วนของบริโภค และเพื่อนๆอีกสองคนก็คือคุณชิดชนกก็จะเป็นในส่วนของงานบริการ และคุณอัญชิฐาก็จะเป็นในส่วนของงานอุปโภคนั่นเองครับ โดยทั้งสามฝ่ายนะครับ มีลักษณะการทำงานที่ใกล้เคียงกัน ก็คือการวิเคราะห์ตลาดนั้นๆ โดยหยิบยกเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ร่วมกับโปรแกรมต่างๆ เช่นโปรแกรม Excel ซึ่งทำให้พวกผมได้เรียนรู้การทำงานจริง รวมถึงได้รับทราบสิ่งที่ต้องปรับปรุงในการทำงาน และนอกจากการทำงานในห้องแล้วนะครับ พวกเราก็ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการอบรมนอกสถานที่ด้วยครับ ตัวอย่างการอบรมที่พวกเราหมายถึงนะครับ ผมก็ขออนุญาตยกตัวอย่างมาด้วยกัน สาม งานนะครับ เช่น งานแรกก็คืองาน อี ยู ASEAN Competition Week โดยปีนี้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ ถือเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งเลยนะครับ ที่พวกเราได้มีโอกาสเข้าร่วม ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมคอนราดกรุงเทพครับ งานที่สองก็ไม่แพ้กันเลยครับ คือการอบรมหลักธรรมาภิบาล ในการทำงานกับการกำกับกิจการที่ดี ซึ่งจุดประสงค์ของหลักธรรมาภิบาลโดยโครงสร้างแล้วนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่า เป็นสิ่งที่มุ่งเน้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาราศูนย์ราชการครับ และงานที่สามครับ ยกตัวอย่างก็คือการอบรมเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ Abuse of Dominance ซึ่งบรรยากาศภายในงานหรือการอบรมนะครับ ก็เปี่ยมล้นไปด้วยความรู้ที่หลากหลาย เนื่องจากมีอาจารย์ทั้งในและต่างประเทศมาสนับสนุนการอบรมในครั้งนี้ครับ
Agree to the
ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมเทมวัลลี่เขาใหญ่ครับ
Because it just raised two percent and so I think Nini has the power to to conduct the excessive pricing, considering the fact that we have studied.
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศภายนอกห้องอบรมนะครับ ที่ผมเก็บมาฝากเพื่อนๆกันครับ และช่วงท้ายคลิปนี้ก่อนจากกันไป ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศความสัมพันธ์ต่างๆ ระหว่างการฝึกงานมาให้คิดถึงกันครับ เพราะการฝึกงานในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากพวกเราทั้งสามคนไม่ได้รับการอนุญาตจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และการตอบรับการเข้าฝึกงานจากสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ทั้งนี้ผมขอขอบคุณทั้งสองหน่วยงานเลยครับ ที่ดูแลพวกเราตลอดการฝึกงานเป็นอย่างดี ขอบคุณครับ